ล่าสุดบอสลงสนามมา
เขาขึ้นไปเอาอยู่
บอสลงสนามมา
อันเนี้ย
สิลองเตะลูกโทษแล้วสั่นบอสว่าเออตรงนั้นแหละบอสตรงพอดีน่ะนะ
จ่ายซื้อได้นี่ ใหม่เขาซื้อมาใหม่แล้วค่ะ
นั่นเด้โอ้
โอ้
โอ้
ยอันนั้นจักคนยังได้หรอเนาะ
บ่ให้มันตั้งตัวไง
เอาไหม
บอสแปลงให้แห้งแปลงให้แห้ง
นั่นเด้
แปลงให้แห้ง
พูดลูกแพ้มากละพูด
ให้จังไหน
เบอร์เอาไปไว้ข้างหลังเจ้าของเจ้ากะลีบอด
แปลงแห้งนี่นี่
แพ้มาก
บอดเอาโทรศัพท์ไปไว้ข้างหลังเจ้าของไป
แมนมันจะมาเจ็บเตียน สิ
อย่าลงเหยียบ
บอสเป็นเป็นตะลมเยอะๆเป็นตะลมหักส่วนสูงแห้งบอสบอสก็เป็นตะแลนลมแท้สุดเกือบสูงหัก
มางานกระทอดเกือบบ่ได้เกือบรุดบ่ได้นี่
ของสันแหงคักอันถือ
เออมันเป็นต่อไหม
เอาต้องใส่กับใบเตะบ่วัน
ปิดต่างได้ได้
เวทีตั้งใจนี่
แม่น
พี่กายนี้อะไรใส่ฝาเปิมเด้อ
ต่างได้ได้ใส่กีฬาสีทั้งสันน่ะนะ
ตานปื้ตีตานปื้ตีนเปิมบ่ได้เด้นี่มันเป็นต่อยาง
ตัวอีหลี
คือจังมันเริ่มไล่ปิดแต่ละเพจ
คือปิดสั่งไล่ได้ใส่กีฬาสี
อหย่าง
เพจอ๋อ
เออก็บักเต้ยฮับแม่บอดก็ลากให้พี่มิ่งไปฮับพี่บอดนี่อันนั้นเตะบังที่ล่ะ
อยู่อยู่มึงใจเขาอยู่บ่บาดลอยๆคือค่ะแท้
โอ้ย
คือคือแท้
สีสันนะบัดสีสันรับประตูได้นะ
เบิ่งเด้อบอด หนึ่งสองสามเออ บอดเตะว่าเขาแล้วเบิ่งเบิ่งดูสิแล้วเตะเลยชิมไทยเลย
โอ้ยมันสิบ่เอาด้วยยาน
เอาบอบักเต้ยมาฮับเต้ย
เออมามามาครับเต้ย
โอ้ยอยากเล่นมาสั่นรีบเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ อย่าช้านะคะ
อุ้ยนวลมันมันมีเสียงต่อเสียงเลย
โอ้ยสร้างเตะบอลพี่น้อง
อ้าว
โอ้
เอาอยู่
คือเฮ็ดดีแท้
เฮ้ยไปจนเหยียบ
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
เฮ็ดจังไหนดูสิมันคือแปลงสั้นดีแท้
โอ้
โอ้เตะ
ตีมัน
นักกีฬา
ลงตรง
ต้องแข็งเลยบอล
ไงบอสเอานักกีฬา
บ่ โอ้บ่เคยตี
ผู้ใดเตะเอา
สีเขียวอ่ะสั่นเขาบอกว่าสีเขียว
ไปแกบอล ไม่ใช่
เตะ
บอลบอล
ซ้อมบอสซ้อมซ้อม
บ่ถนัดเว้ย
แจ้งตีเฮ็ดตีนี่แล้วก็เตะเปียวเออเวลาเล่นมุมเล่นมุมน้ำ
เกือบเด้อ เกือบใส่ปากเขาเด้อ
อย่าโทรศัพท์
เออ
มันเนอะคือบ่เนาะ
เอาถอดเกือบแล้วมัติเยี่ยมอันนั้นได้
ต่อเตียนอีกเนี่ยบาดเนี่ย
บอลไม่ใช่เจ็บตีนเนอะ
หรอ
ดูสิคือถอดสนุกที่นี่
เอาลูกถอดอายุนู้นหูจักจังหวะมันเนาะ
เออหนูอยาก
เอาแล้วเปียเด้ออย่าจะบอกจกเด้นี่นี่เปียจังสิ
ยอมแพ้มือประตูว่าสั่นเข้ามา
ฮะ
ยอมแพ้มือประตูเลย
บอลเปียเอาจังสิเด้อนี่ปุ๊บเปียเอาเมียเออเด้อนั่นละเล่นเล่นนี่ดีเด้อซ้อมยิงได้ดิเอาเอา
หัวหน้าสีเขียวมาซ้อมยิงบอลละพี่น้อง
เออเสือเขาเอาลงมาให้เด้อต้องเอาลงมาเด้อสิเอาให้เขาเจ้า
อ่าเออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามบักจกซะเนาะ
นะ
อ้านั่นเข้าแล้ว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 
เขาเร็วเขาเร็วยามเด้อ
ยามเด้อบัดเนี่ยต้องหยิบไปทางใดตายตาย
เบิ่งตั้งบอลตั้งบอลมันต้องสูงเออโอเค
ซ้อมแล้วพี่น้องคนซ้อม
ซ้อมแล้วซ้อมเตะลูกโทษแล้ว
อะไรอยู่นี่ไปเลย เอาแปะเลยไอ้มุมนะบอลนะเอาไปเลยไอ้มุมนะ
เอาไปวิ่ง
นี่ว่าแม่นแล้วสิไปแต่ทางนี้
เฮ้ยเลิศบอลแข็งซ่อมได้
แข็งแข็ง
นี่แม่งเตะอะไร
มาลูกนี่
เขาเจ้า
ลูกมันมันนิ่มมันเป็นฟุตซอล
แม่นจ้ะ
เอาเลยมันเบมเนาะ
เล่เดี๋ยวเอาไปเล่มาซ้อมนะ
อันบ่อันนั้น
ตั้งไว้ตรงนั้น
ไปลูกจี้ไปเออเออเตะไปไปเพื่อที่ไปครับ
ไม่แม่
เอาอีแม่เตะวะเอาหนึ่งสองโอ้ยยังเก่งลูกเดียวได้เด้อ
เราเสียบกระบอแถวเด้
เลิศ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 
ว่าเต็มรถอ่ะ เออแล้วจิ้มเอา
งานบักจกบ่
เอาเอา
เอาผู้ชายเขาเตะบัดนี้
ไปซ่อมบัลเล่ปะเนี่ย